มิ่งมงคลหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธสิมมาบุษราค่ำลำค้า ตระการตาผ่าท่อมือ เลืองลือวัฒนธรรมผู้ไทย ก้าวไกลพลังงานทดแทน ดินแดนสัตว์โลกล้านปี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุชินารายณ์นำโดยนางไพบูลย์จันทร์พรหมผู้อำนวยการกศนอำเภอกุชินารายณ์ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุชินารายณ์
รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สกรอำเภอกุฉินารายณ์จัดกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา ประจำเดือนมกราคมในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ สกรตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สกรตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬา สกรกาฬสินธุ์เกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกรร้อยแก่นสารเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์จัดกิจกรรมโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย หอประชุมบ้านพ่อพอเพียง สกรอำเภอกุฉินารายณ์ การศึกษาต่อเนื่อง สกรอำเภอกุฉินารายณ์จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น หก ชั่วโมง การทำพรมเช็ดเท้าจำนวน สี่ รุ่น ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง สกรอำเภอกุฉินารายณ์จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น สิบห้า ชั่วโมง รุ่นที่ หนึ่ง และ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การทำมาลัยกรจากผ้าขาวม้า การสานกระติบข้าว การทำพวงกุญแจจากผ้า การปักลายผ้าด้วยมือ การทำขนมถั่วตัด การทำหมอนอิง การทำร่มผ้าขาวม้า การสานหมวกจากเสื่อกก สกรตำบลทั้ง สิบสอง แห่ง การศึกษาตามอัธยาศัย สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมเติมสีแต้มฝัน และกิจกรรมปิงโกหันษา ณ ศาลา เอส เอ็ม แอล หมู่ที่ แปด กุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยมีกิจกรรมรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ สกรจังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมปิงโกหันษา กิจกรรมเติมสีแต้มฝัน และกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย ณ สกรตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ร่วมกับสกรตำบล โดยมีกิจกรรม ดี ไอ วาย ทำได้ให้เลย พวงมโหตร และกิจกรรมอ่านคำคล้องจอง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ รูปแบบจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ไลน์สกรอำเภอกุฉินารายณ์รักสกรจังหวัดกาฬสินธุ์ อากศนอำเภอเมืองน้ำดำ เฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอกุฉินารายณ์ เว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุฉินารายณ์ ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้และ พี อาร์ เอ็น เอฟ อี ออนไลน์กาฬสินธุ์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรอำเภอกุฉินารายณ์ร่วมจัดกิจกรรมสกรส่งความสุขให้น้อง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมอาชีพ สิบสอง ตำบลเข้าร่วม ณ โรงเรียนบ้านห้วยแดง ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพบูลย์จันทร์พรหม ผอ.สกรอำเภอกุฉินารายณ์ พร้อมด้วยนางนริศราโรยรส รักปฏิบัติการ รับเกียรติบัตรรางวัลดีเด่น ในงานวันครูส่วนภูมิภาคครั้งที่ หกสิบแปด กาฬสินธุ์ ณ หอประชุมโรงเรียนอนุกูลนารี อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์ โดยนางพานทิวาผิวอุบลพร้อมคณะ ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนกุฉินารายณ์ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรอำเภอกุฉินารายณ์ร่วมจัดเตรียมงานประเพณีบุญคุณลาน นมัสการหลวงพ่อองค์ดำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก ณ ที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอสรุปรายงานผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ